สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่การทำการ์ด อวยพรตรุษจีน 2022 อยู่นะครับ การทำการ์ดแบบนี้ทำอย่างไรมาดูกันเลยนะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็ New นะครับ คลิปนี้พี่จะสร้างที่ 1040 คูณ 1300 พิกเซลนะครับ หน่วยเป็นพิกเซล Resolution ที่ 72 แล้วก็ Color Mode เป็น RGB นะครับ อันนี้นะครับการ์ดพวกนี้จะสามารถนำ ไปส่งไปบอร์ดไลน์หรือไม่ก็ ไป โพสใน Facebook หรือจะส่งให้ลูกค้าบอร์ดทางไลน์นะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ เราก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมา1 layer นะครับ แล้วก็เลือกสี gradient สีนี้นะครับ อันนี้พี่จะเลือก แบบนี้นะครับ การไล่สีแบบนี้นะครับ กด Shift ก็ได้นะครับ ก็ดึงมานะครับ หลังจากนั้นพี่ก็เอาภาพมาอีกหนึ่งภาพนะครับ ซึ่งภาพนี้นะครับ มันจะมี background ข้างหลัง เราก็ไปคลิกขวานะครับ แล้วก็สั่ง Rasterize Layer นะครับ เอายางลบมานะครับ Magic Eraser Tool มาคลิกนะครับ แล้วก็คลิกนะครับ จากนั้นเราก็ขยายมันนะครับ ขยายประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วพี่ก็มาเลือกที่ FX เนี่ยนะครับ ไปที่ Gradient นะครับ ตรงนี้พี่จะเลือกเป็นสีทองครับ พอเลือกเสร็จแล้วเราก็มาปรับแต่ง ให้สีทอง ตรงดำๆตรงนี้พี่จะไม่เอานะครับ เพื่อจะให้สีมันโดดเด่นขึ้นนะครับ นั้นพี่ก็พอใจตรงนี้แล้วพี่คลิกโอเคนะครับ ตรงนี้เราก็ drop shadow นะครับ เพื่อให้มีเงาข้างหลังนี้นะครับ ปรับแต่งได้ โดยการเพิ่มเนี่ยครับ เพิ่มจะลด นะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ จากนั้นพี่ก็จะสร้างวงกลมมาหนึ่งวงนะครับ เลือก New Layer นะครับ ให้มันอยู่ข้างบน layer สีพื้นนี้นะครับ พี่ก็จะไปเลือกสี ที่เอาสีแดงนี้นะครับ Alternate Delete ไปนะครับ ก็ไปเลือกตัวมาครับ ที่จะใส่คำนี้นะครับ ตัดคำว่า 2022 ออกมานะครับ เอามาอยู่ในวงกลม ตอนนี้เรามองไม่เห็นพี่สั่งเป็นสีขาวก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็น 300 สีตรงนี้พี่เข้ามาที่ FX เนี่ยเลือกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ FX นะครับ Gradient Overlay นะครับ แล้วก็สั่งสีตรงนี้ แล้วก็มาปรับสีนะครับ ก็ใส่เงานะครับ Drop Shadow เหมือนเดิมนะครับ ก็เลือกปรับเอานะครับ โอเคไปนะครับสำหรับตัวข้างบนนะครับตัดเป็น2บรรทัดนะครับ Enter ลงมา ขยาย Ctrl Alternate แล้วก็เครื่องหมายที่ชี้ไปทางซ้ายหรือขวา ถ้าไปทางขวาก็จะเพิ่ม point นะครับ ถ้าไปทางซ้ายก็จะลดนะครับ ทีนี้พี่สั่งออโต้ไปก่อนครับตัวตรงนี้พี่สั่งสีขาวก่อนนะครับใช้ฟอนต์นี้ครับตรงนี้เอาแค่ 90 ก็ลดมาเหลือ 100 แล้วเราก็มาใส่สีให้ตรงนี้กันนะครับ ก็ไปที่ Gradient นะครับสำหรับตรงนี้พี่จะเลือกเป็นสีเหลือง นี่ครับ ต้องการให้สีเหลืองมันขึ้นไปถึงคำว่า Happy นะครับ เราก็ เลือกเพิ่มขึ้นไปนะครับ ดึง picker นี้นะครับ เพื่อให้สีเหลืองมันขึ้นไปข้างบนครับ เนี่ยครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็พี่ก็โอเคไปครับ ในตรงนี้เราก็ใส่เงานะครับ แล้วก็กด โอเค สำหรับตรงนี้พี่จะเลือก ภาพส้มมาใส่นะครับ ใส่สัก3ใบนะครับ ก็ดึงลงมาแบบนี้เป็นการ Copy นะครับ หรือเราจะ Ctrl J ก็ได้นะครับ เป็นการ Copy นะครับ ทีนี้มันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนมากเกินไป พี่จะดึงมันลงมาข้างล่าง ก็ต้อง select ทุกๆ layer นะครับ โดยการกดชิปค้างไว้แล้วก็เลือกแต่ละ layer นะครับ สำหรับตรงนี้พี่จะใส่ โลโก้ช่องนะครับ ตัวชิป J ให้มาอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ จัดวางนะครับ ถ้ามันขึ้นสูงไป เราก็ดึงมันลงมานะครับ เนี่ยครับ ที่เหลือก็ปรับแต่งความตามความเหมาะสมนะครับ การที่จะเซฟไปใช้งานนะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็ Save As นะครับ จะสามารถเซฟเป็นไฟล์ JPEG นะครับ หรือไม่ก็เป็นไฟล์ PNG นะครับ เพื่อส่งทาง LINE หรือโพสต์ Facebook หรือจะนำไปตั้งบอร์ดไลน์เพื่อส่งให้กับลูกค้า เป็นกลุ่มๆที่เขาเป็น เพื่อนกับเราเนี่ยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับyura555ด้วยนะครับ สวัสดีครับ